กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 85 นะครับ if clause นั้น ถ้านำประโยคหลังมาไว้หน้าคำว่าประโยคหลังก็คือประโยคหลังคอมมานั่นเองนะครับ มีคอมมาคั่นระหว่างประโยคหน้าและประโยคหลัง แล้วนำประโยคหน้าไปไว้หลังนะครับ ไม่ต้องใส่คอมมานะครับ ก็คือตัดคอมมาทิ้งเลย และโครงสร้างนะครับก็ต้องเป็นไปตามกฎที่บังคับ เช่นนะครับ if clause ที่1นะครับกฎที่บังคับไว้ก็คือหลัง if นั้นต้องตามด้วย v1 นี่นะครับนะหลัง if ตามด้วย v1 if you don't หลัง if v1 แล้วก็หลังคอมมานะครับจะตามด้วย will v1 ดังนั้นเมื่อเราเอา you will miss นะครับมาไว้หน้า นะครับ ก็ต้องเอากฎตามมาด้วยนะครับนะว่า you นะครับตามด้วย will v1 นะครับ แล้วตัดคอมมาทิ้งนะครับตรงนี้แล้วก็ใส่ if นะครับประธาน v1 เหมือนเดิมนะครับเป็น you will miss the train if you don't hurry ก็แปลเหมือนเดิมนะครับ คุณก็จะขึ้นรถไฟไม่ทันถ้าหากว่าคุณไม่รีบ หน้า 85 หนังสือ Enterprise ม.5 นะครับ ไปกันต่อแบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะครับขอให้เอาคำ modal verb เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้นะครับนะ should needn't couldn't might would may shall แล้วก็ can't มาเติมลงไปในข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะครับ มาดูกันเลยครับ เราจะเติมอะไรดีข้อที่ 1 นะครับนะ you จุดจุดจุด pay your bill at the bank คุณจุดจุดจุดจ่ายชำระค่าบริโภคอุปโภคบริโภคต่างๆ หรือค่าบิลในที่นี้ก็คือใบเสร็จนะครับ ค่าอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่ธนาคาร Now ตอนนี้ you can use online banking คุณสามารถที่จะใช้ online banking นะครับ บนสมาร์ทโฟนได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเข้าแถวคอยที่ธนาคารนะครับนะเดี๋ยวนี้สะดวกมาก ดังนั้นธนาคารก็จะลดพนักงานไปเยอะนะครับ แล้วก็ผมทราบข่าวมานี่ <laughs> สาขาต่างๆ นี่ทยอยปิดไปเยอะนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สามารถทำธุรกรรมต่างๆ ทางโทรศัพท์มือถือได้เลย อันนี้เติมคำอะไรลงไปครับ ให้เติม needn't นะครับนะ ข้อ 1 needn't นั่นก็หมายความว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ที่ธนาคารแล้วนะครับนะ คุณไปใช้ทางมือถือได้เลยตอบ needn't นะครับแปลว่าไม่จำเป็นต้องนะครับ you needn't pay pay แปลว่าใช้นะครับ ใช้จ่ายจ่ายเงิน ไปข้อที่ 2 เลยครับ You show me how to scan a document คุณสามารถที่จะ สาธิตหรือว่าสอนให้ฉันทำหน่อยได้ไหมครับ ในการที่จะสแกนเอกสารต่างๆ สแกนอย่างไร เครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ ผมยังทำไม่ถูกประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเป็นคำขอร้องนะครับนะ ก็ให้ใช้ would ครับ เป็น request นะครับนะเป็นคำขอร้อง ตอบ would นะครับ would ตัวนี้ครับ มาเติมลงไปในข้อ 2 ข้อที่ 3 ครับ I จุดจุดจุด connect to the internet yesterday เมื่อวานนี้นะครับ ฉันไม่สามารถติดต่อ หรือไม่สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้นะครับนะสัญญาณไม่ดีเลย เมื่อมีคำว่า yesterday อยู่นะครับ จะนิยมใช้ modal verb ที่เป็นอดีต modal verb ที่นิยมใช้ในอดีตในที่นี้ก็มี1นะครับคำว่า should 2คำว่า couldn't 3คำว่า would นะครับ นอกนั้นไม่มีแล้วนะครับ นอกนั้นให้ใช้เป็น present นะครับ ดังนั้นเมื่อนักเรียนรู้ละเอียดอย่างนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะตัดตัวเลือกให้แคบลงได้ would ก็ตอบไปแล้วนะครับ เหลือ should กับ couldn't นะครับนะ ดังนั้นในข้อนี้ฉันไม่สามารถ ติดต่อติดฉันไม่สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ก็ให้ตอบ couldn't นะครับ แต่ถ้า should แปลว่าควรนะครับนะ ฉันควร ติด เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้เมื่อวานนี้มันไม่ smooth นะครับ เมื่อนำมาแปลแล้ว ก็เลยเอา couldn't นะครับ ข้อ 3 ตอบ couldn't ไปข้อที่ 4 ครับ I connect the speakers to the PC for you. I connect the speaker นะครับ เดี๋ยวฉันจะต่อลำโพงนะครับนะให้กับ PC ก็คือ personal computer ก็คือคอมพิวเตอร์ที่บ้านนั่นเองนะครับนะขอเรียกตัวย่อว่า PC นะครับ เดี๋ยวฉันจะต่อลำโพงให้นะครับนะ ต่อให้คุณเป็นการเสนอตัวเข้ารับใช้นะครับนะ ก็เลยใช้คำว่า shall ครับ shall นะครับนะเป็นการเสนอตัว offer นะครับเข้าไป ช่วยเหลือนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ you จุดจุดจุด ข้อที่ 5 ครับ โทษทีครับ you จุดจุดจุด talked on your phone in the library คุณตรงนี้ต้องเป็นข้อห้ามเลยนะครับนะ คุณห้ามเด็ดขาดเลยนะครับนะ คุยโทรศัพท์ในห้องสมุด It's against the rule. It's against the rules แปลว่ามันเป็นการผิดกฎระเบียบนะครับนะ ใน ห้องสมุด เพราะคนอื่นก็จะอ่านหนังสือ ตรงนี้นะครับก็ให้ตอบคำว่า cannot เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับนะ can't ตอบ can't นะครับ ข้อ 5 ข้อที่ 6 ครับ you จุดจุดจุด get a new phone, Alice. Alice เธอจุดจุดจุดโทรศัพท์เครื่องใหม่ That one doesn't have enough money นะครับแต่เครื่องนั้นนะครับนะ doesn't have enough money แต่เครื่องนั้นเงินไม่พอ เครื่องนั้นนะครับนะที่คุณเลือกมันแพงเกินไปเงินไม่พอ ดังนั้นเธอควรครับนะตอบ should ครับ should นะครับนะตอบลงไปในข้อ เธอควรที่จะหาเครื่องใหม่นะลิสนะที่ราคามันน้อยกว่านั้นหน่อยนะครับนะเพราะเครื่องนั้นมันเธอมีเงินไม่พอนะครับ ไปข้อที่ 7 ครับเป็นงานขออนุญาตนะครับจุดจุด I see the manager, please. ฉันจะมาขอพบท่านผู้จัดการหน่อยได้ไหมครับได้ไหมคะ ก็ให้ใส่คำว่า may ครับนะเป็นการขออนุญาต permission นะครับ และก็ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ I จุดจุดจุด come to the computer game competition tomorrow. พรุ่งนี้ฉันจะไปร่วมการแข่งขันเกมในคอมพิวเตอร์ I'm not completely sure yet. ซึ่งฉันเองก็ยังไม่มั่นใจเลย ดังนั้นฉันเมื่อไม่มั่นใจนะครับก็ตอบ might นะครับนะซึ่งความเป็นไปได้นะครับ possibility นะครับนะตอบ might ตรงนี้นะครับ อาจจะไปนะครับนะพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้ยังไม่มั่นใจเลย อาจจะไม่ไปก็ได้ ตอบ might นะครับ ซึ่งแปลว่าอาจจะ โอเคครับนี่คือสไตล์การสอนของคุณครูนะครับ นักเรียนเปิดมาเจอแล้วถ้าเกิดว่าสนใจนะครับนะ ก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับทางคุณครูได้ในทุกๆช่องทาง มาดูกันต่อข้อที่ 4 ครับ Use the modal in the list to explain the sentences in the notice as in example. ให้ใช้ modal verb นะครับ modal นะครับนะ ในตารางนะครับ นั่นก็คือนี่นะครับนะที่เขาให้ไว้นะครับ ถือว่าเป็นตารางแล้วนะครับนี่นะครับ To explain เพื่อที่จะอธิบายนะครับ the sentences ประโยคต่างๆ in the notice นะครับที่ประกาศเอาไว้ as in example ตามตัวอย่าง Hereford Public Library นะครับ เป็นหอสมุดนะครับ ห้องสมุดนะครับ สาธารณะของเมือง Hereford Computer Lab Rule นะครับ เป็นกฎในการใช้ห้องแลบนะครับ ในห้องคอมพิวเตอร์ ห้องทดลองห้องแลบที่มีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ มีกฎระเบียบเอาไว้ ดังนี้นะครับกฎข้อที่ 1 เป็นตัวอย่าง นั่นก็คือ It is not necessary to pay to use library computer.
นั่นก็หมายความว่าในการมาใช้บริการในหอสมุดแห่งนี้นะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินใด ๆ เลยนะครับนะ ก็เขียนเสียใหม่เป็น you needn't ครับ you needn't pay to use library computer แปลว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินนะครับนะในการมาใช้บริการห้อง หอสมุดที่นี่นะครับ หอสมุดหรือว่าหอสมุดที่เป็นห้องแลบนะครับนะสำหรับคอมพิวเตอร์ ส่วนประโยคที่สองนะครับ It's forbidden to access social media on library computer มันเป็นข้อห้ามนะครับนะ forbidden ในการที่จะ เล่นโซเชียลมีเดียนะครับนะใน คอมพิวเตอร์นะครับที่อยู่ในหอสมุดแห่งนี้ห้ามเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ มีไว้เพื่อหาข้อมูลเท่านั้น ก็ให้เขียนสมัยนะครับเป็น you mustn't access social media on library computer อันนี้คือนำมาเขียนให้แล้วนะครับ ยกผลประโยชน์ให้กับนักเรียนนะครับ เพราะว่าประโยคมันยาวนิดหนึ่ง โอเคนะครับ คุณครูแปลให้แล้วนะครับนะเมื่อกี้ มาดูข้อต่อไปเลยนะครับผม It's the rule to wear earphone when you use sound on computer เมื่อคุณเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับนะ เป็นกฎในการใช้ในห้องแลบ ใน ห้องคอมพิวเตอร์ที่อยู่หอสมุดแห่งนี้นะครับ กฎมีไว้ว่าให้คุณใส่หูฟังนะครับนะเมื่อเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ฟังเสียงนะครับ ไม่งั้นจะเสียงรบกวนคนอื่น ก็เขียนสมัยเป็น you have to ครับเพราะ have to แปลว่าต้อง wear earphones when you use sound on a computer ซึ่งแปลเหมือนกันนะครับ คือให้ใช้หูฟังนะครับนะในการ เมื่อคุณเปิดโทรศัพท์เมื่อคุณเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปิดเสียงนะครับ ข้อต่อไปครับ We advise you to log out of your email account after using a computer เมื่อนะครับนะคุณเปิดอีเมลแล้วนะครับนะก่อนที่จะลุกขึ้นไปหรือก่อนที่จะ หยุดทำแล้วนะครับ ให้ log out ออกด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้ว อีเมลของคุณก็ยังค้างอยู่ในเครื่องนะครับ คนอื่นเข้ามาดำเนินการปฏิบัติการแทนคุณได้ทันทีนะครับ จงรักษาความปลอดภัยอีเมลของคุณเอาไว้นะครับ ด้วยการ log out ทุกครั้ง ก็เลยเขียนสมัยเป็น you should log out your email account after using a computer ก็แปลว่าคุณควรนะครับนะ should ควร Log out นะครับนะ email address ข้อต่อไปครับ You have permission to use a computer for up to 2 hours ถ้าเกิดคุณจะเล่นนะครับนะหรือจะมาใช้คอมพิวเตอร์ในห้องแลบนี้2ชั่วโมงนะครับนะคุณต้องขออนุญาตก่อนนะครับนะ เพราะปกติเขาให้ใช้คนละ1ชั่วโมงเท่านั้น ก็เขียนสมัยเป็น you can use a computer for up to 2 hours นะครับก็แปลเหมือนกันนะครับ เมื่อจะใช้2ชั่วโมงขึ้นไปต้องขออนุญาต ข้อต่อไปครับ There is a possibility our IT department will check users' internet activity. มีความเป็นไปได้นะครับนะ IT ของเรานั้นแผนกนะครับแผนก IT ของเรานั้นจะตรวจสอบนะครับนะกิจกรรมในการเข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตของ user ของคุณ นั่นก็หมายความว่านะครับเราจะมีแผนกฝ่ายตรวจสอบนะครับว่าคุณมาใช้คอมพิวเตอร์ในหอสมุดของเราเพื่อค้นหาข้อมูลหรือมานั่งเล่นเกมหรือมาทำอย่างอื่นกันแน่นะครับ เราสามารถเช็คสอบได้นะครับโปรดระวังด้วย เขียนสมัยเป็น our IT department might check users' internet activity ซึ่งแปลเหมือนกันนะครับผม นี่คือสไตล์การสอนภาษาอังกฤษกันสดๆนะครับ ของคุณครูอภินันท์นะครับ ซึ่งวันนี้มาไลฟ์สดเป็นครั้งแรกเลยนะครับนะในช่องน้ำเงินนะครับ ช่องอภินันท์ดำสีใหม่ ต่อไปนะครับมาดูรายละเอียด rewrite the sentences นะครับ มาเขียนประโยคเสียใหม่นะครับนะ Use the modal โดยให้ใช้ modal verb นะไม่ใช่โมเดล modal นะครับโทษทีครับถ้าโมเดลนี่คือรูปแบบ modal นะครับ ให้ใช้ modal verb นะครับนะที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ นั่นก็คือนี่นะครับนะ modal verb ที่ให้ไว้ นี่นะครับ ข้อหนึ่งครับ She didn't manage to find a Wi-Fi signal. หล่อนไม่สามารถจัดการที่จะหาสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ เมื่อไม่สามารถหาสัญญาณ Wi-Fi ได้ ก็เขียนสมัยนะครับนะ เป็นการใช้ modal verb ต้องขออภัยด้วยนะครับนะมีสายเข้ามากับผมกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับนะไม่สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ น่าจะเป็นเมื่อเช้านะครับนะที่ไปฝากเงินเข้าตู้ ATM นะครับนะ ไปฝากไม่ได้ นะครับเงินติดในเครื่องก็เลยทางธนาคารน่าจะโทรมานะครับนะ เพราะ065นี่คือรหัสของจังหวัดตรัง ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับนะกับผมไลฟ์สดอยู่พอดี ข้อหนึ่งนะครับก็เลยเขียนสมัยเป็น she wasn't able to find a Wi-Fi signal หล่อนไม่สามารถที่จะหาสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับนะให้ใช้ wasn't able นะครับใช้ wasn't able to นะครับ อันนี้ก็ยกผลประโยชน์ให้กับนักเรียนนะครับนะเพราะประโยคยาวนิดหนึ่งก็เลยนำมาเขียนให้เลย ข้อที่สองครับ It's prohibited to download films without paying for them ถ้าแปลตามตัวหนังสือนะครับนะแปลว่ามันไม่ได้รับถูกอนุญาตมันไม่ถูกอนุญาตนะครับนะมันเป็นข้อห้ามตัวดีครับมันเป็นข้อห้ามในการที่จะดาวน์โหลดหนัง โดยที่คุณไม่ได้จ่ายค่าดาวน์โหลดนะครับ แปลอย่างนั้นภาษาไทยก็โอเคแปลอย่างนั้นก็เข้าใจนะครับ ก็เขียนสมัยเป็น you mustn't download films without paying for them you mustn't นะครับก็คือคุณไม่ต้องนะครับนะทำไม่ได้เลยนะครับไม่ต้องดาวน์โหลด ภาพยนตร์นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จ่ายค่าดาวน์โหลด ให้ใช้ mustn't นะครับนะ mustn't mustn't ข้อที่สาม there is a possibility that my older brother will give me his old tablet มันเป็นไปได้มากนะครับว่าพี่ชายคนโตของฉันนะครับจะ ให้แท็บเล็ตแก่ฉันนะครับให้แท็บเล็ตของแท็บเล็ตอันเก่านะครับนะของพี่เอามาให้ฉันเพราะพี่เขาไม่ใช้แล้วนะครับนะรุ่นเก่าแล้วมันล้าสมัย ฉันยินดีรับนะครับนะเพราะเขาให้ฟรี <laughs> ก็เลยเขียนสมัยว่า my older brother might give me his old tablet นะครับให้ใช้ might นะครับนะซึ่งแปลว่าอาจจะ ก็แปลเหมือนกันนะครับนะ ไปเร็วเลยนะครับข้อที่4ครับ Are you willing to help me create a presentation? Willing นะครับนะไม่ได้เป็น modal verb นะครับแต่เป็นคำนามนะครับเป็นอาการนามหรือเป็น gerund นะครับ แปลว่าความตั้งใจ คุณมีความตั้งใจที่จะช่วยฉันในการที่จะ ทำการนำเสนองานใช่หรือไม่ครับ ก็เลยเขียนสมัยเป็น Would you help me create a presentation?
ใช้ would นะครับนะเป็นการ ขอ อนุญาตนะครับ หรือ offer นะครับนะนำเสนอขอความร่วมมือ นะครับ โอเค ข้อที่ 5 ครับ You have permission to use the internet to research for your project. คุณได้รับอนุญาตนะครับนะให้ใช้อินเทอร์เน็ตในการที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อทำโครงงานของคุณ ก็เปลี่ยนสมัยนะครับเป็น you can นะครับนะ you can ธรรมดาเลย You can use the internet to research for your project. ต่อไปข้อที่ 6 ครับ It's necessary for you to have an email address to shop online. ในการที่จะซื้อของออนไลน์นั้นนะครับนะคุณจำเป็นที่จะต้องมีอีเมล address ด้วยนะครับนะ ก็เลยเขียนสมัยเป็น you need to ครับ แปลว่าจำเป็นต้อง You need to have an email address to shop online ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อของออนไลน์นะครับ คุณจำเป็นต้องเลยนะครับนะที่จะมีอีเมล address ไว้ด้วย ผ่านนะครับไปข้อที่ 6 ต่อ ข้อที่ 6 ให้นักเรียนเติมลงไปอีกนะครับนะ ก็ยังเป็นเรื่อง modal verb เหมือนเดิม ว่าจะใช้ modal verb ตัวไหนครับ Read the example นะครับให้อ่านตัวอย่าง แล้วก็เติมคำว่า must ซึ่งแปลว่าต้องนะครับ can ว่าสามารถ can't หรือ cannot แปลว่าไม่สามารถ couldn't ก็แปลว่าไม่สามารถ may แปลว่าจะ might ก็แปลว่าจะ could แปลว่าควร หรือแปลว่าสามารถ ข้อที่หนึ่งนะครับ เฉลยไปเลยนะครับนะ ให้เติมคำว่า can't นะครับ Steve can't be online now. He has football practice at this time. แปลว่าสตีฟนะครับไม่สามารถที่จะมาประชุมออนไลน์ หรือจะมา ต่อสายออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องไปซ้อมฟุตบอลนะครับนะในเวลานี้ เขาต้องไปซ้อมฟุตบอล ให้ตอบ can't นะครับ ข้อที่สองครับ where ให้ตอบ can ครับ Where can he be? เขาอยู่ที่ไหน เขาสามารถไปอยู่ที่ไหนได้บ้างนะครับนะ Where can he be? WH question นะครับ สามารถที่จะตามมาด้วยกริยาช่วย 4 ชนิดนะครับ นั่นก็คือตามมาด้วย verb to be, verb to do, verb to have แล้วก็ modal verb ดังนั้นข้อนี้เรากำลังเรียนเรื่อง modal verb นะครับ ให้เอาคำว่า can มาเติมลงไป ข้อที่ 3 นะครับ Lisa ให้ใส่ may นะครับ may may Lisa may have been at the video game tournament. I can't remember. Lisa นะครับอาจจะ อยู่นะครับที่ Video game tournament นะครับ ก็คือ เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับนะในการแข่งขันวิดีโอเกมนะครับลิซ่าอาจจะไปอยู่ที่นั่นอยู่ I can't remember คือฉันเองก็ไม่สามารถที่จะจำได้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยลิซ่าอยู่ที่นั่นหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ข้อที่ 4 ครับ she ให้ตอบ may นะครับนะ ตอบ may ตอบซ้ำกันได้นะครับนะไม่เป็นไรนะครับนะ She may be working on the new project, but I'm not sure. หล่อนอาจจะนะครับกำลังทำโครงงานตัวใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าฉันก็ไม่มั่นใจนะ ใช้ may ได้ทั้งข้อ 3 ข้อ 4 นะครับ ตอบซ้ำได้ ข้อที่ 5 ครับ ให้ตอบ must must นะครับ She must know how to set up a social media account. After all, she is online all day. Must แปลว่าต้องนะครับนะ หล่อนต้องรู้นะครับถึงวิธีในการที่จะติดตั้ง บัญชีนะครับนะทางโซเชียลมีเดียต้องรู้นะครับ After all หลังจากนั้นแล้ว she is online all day หล่อนก็สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตออนไลน์ได้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าไม่ ตั้งนะครับไม่ติดตั้ง โซเชียลมีเดีย account นะครับนะก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ตอบ must โอเคไปข้อ 7 ต่อครับ ข้อ 7 นะครับคำสั่งบอกว่า complete the second sentence so that it means the same as the first ให้นักเรียนเขียนประโยคที่ 2 นะครับ เพราะมันจะได้มีความหมายเหมือนกันกับประโยคแรก Use two to five words ให้ใช้คำที่นำมาเติมตรงนี้ประมาณ 5 คำศัพท์เท่านั้นนะครับนะไม่ให้เกิน including the words in bold รวมถึงคำที่เป็นตัวทึบที่ให้ไว้ด้วยนี่คือคำบังคับ คือคำว่า may ดังนั้นข้อหนึ่งนี้นะครับผมต้องให้มีความหมายเหมือนกันนะครับดังความหมายข้างบนเขาบอกว่า There is a possibility that I will be online later this evening. มันเป็นไปได้เลยนะครับว่าฉันจะต้องเล่นออนไลน์หลังจากเย็นนี้ ดังนั้นก็มาเขียนเสียใหม่นะครับ โดยใช้ may ก็ I may be online นะครับ สั้นๆเลย ตรงนี้ให้เติม 3 คำศัพท์นะครับ คือคำว่า may ตัวนี้ครับ แล้วก็ be be นะครับ I may be online แล้วก็ later this evening ก็คือฉันจะอาจจะ เล่นออนไลน์หลังจากเย็นนี้ ความหมายก็จะคล้ายกันนะครับ ข้อสองครับเป็น not sure they haven't downloaded the app. ฉันไม่มั่นใจว่าเขาได้ดาวน์โหลด แอปพลิเคชันนั้นแล้วหรือยัง อันนี้คือคำแปลใน ข้อแรกในข้อ 2 ที่เขาให้ไว้นะครับ ส่วนคำที่เขาบังคับมาให้ก็คือคำว่า have ครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ให้ใส่เป็น they can't นะครับนะใส่ can't c a n นะครับ cannot ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเขียนคำว่า can't ไม่เข้าใจก็เขียนคำว่า cannot cannot have download นะครับ cannot have download download ต้องเติม ed นะครับนะ เขาไม่สามารถดาวน์โหลด the app ก็คือ the application นั่นเองนะครับ เขาไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาได้ จบนะครับ ตรงนี้ให้เติมคำว่า cannot have download ต่อไปข้อที่ 3 ครับ I think Kate hasn't found her phone charger. ฉันคิดว่านะครับเคทไม่ได้หาที่ชาร์จโทรศัพท์เจอ แปลว่าฉันคิดว่าเคทยังหาที่ชาร์จโทรศัพท์ไม่เจอนั่นเองนะครับนะให้เข้าใจง่ายกว่านั้น ก็เขียนสมัยนะครับ โดยใช้ may ก็คือ Kate แล้วก็ may not have found นะครับ ตรงนี้ใส่ may may y นะครับ may have not found นะครับ h v h a v e นะครับ have not found นะครับ found ตัวเนี้ยก็แปลว่าเคสนั้นยังหาที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ phone charger ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์ยังไม่เจอข้อสี่ครับ I'm not sure he sent the document. ฉันไม่มั่นใจว่าเขาได้ส่งเอกสารไปแล้วหรือยัง เขาบังคับให้ใช้คำว่า have นะครับ ก็ให้นักเรียนเขียนสมัยเป็น he นะครับ must have sent นะให้ใส่ must นะครับ must must แล้วก็ have นะครับ have have sent ก็ sent ตัวนี้นะครับ แต่เป็นช่อง 3 แล้วนะครับนะ เพราะตามหลัง verb to have ตรงนี้เติม 3 คำนะครับ ก็คือ must have sent He must have sent the document ก็คือเขาต้องส่งเอกสารนะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ข้อที่ 5 I'm sure Tony isn't using the IT room now. ฉันมั่นใจเลยนะครับว่าตอนนี้โทนี่นั้นไม่ได้อยู่ในห้อง IT ก็คือห้องอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับนะห้อง IT Information Technology นะครับ ข้อมูลข่าวสารสนเทศ สารสนเทศนะครับนะห้อง IT ให้ใช้คำว่า be นะครับ ก็จะเขียนสมัยเป็น Tony can't be using ตรงนี้ให้เติม 3 คำศัพท์นะครับ คือ cannot นะครับ 4 คำศัพท์เป็น cannot ก็ได้ครับ Tony cannot be using นะครับ ซึ่งเป็นcannot be using ก็แปลว่าไม่สามารถใช้นะครับ the IT room now ห้อง IT ตอนนี้ นะครับเป็น present continuous tense นะครับนะ ตรงนี้ทวนอีกทีหนึ่งนะครับนะเติมว่า cannot be using นะครับนะ cannot be using โอเคนะครับ นี่คือสไตล์การสอนของคุณครูพินันนะครับ นักเรียนที่ใช้หนังสือ Enterprise ของชั้นม.5 นะครับนะลองมาเรียนกับคุณครูพินันแล้วก็ ไปเรียนกับคุณครูในชั้นเรียนอีกทีหนึ่งนักเรียนก็ จะได้ความรู้ใน 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ สัญญาณการไลฟ์สดยังดีอยู่ไปต่อหน้า 86 ต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ